รับสวัสดีทุกคนยินต้อนรับสงซกินดี่เข้ามาายบาดครับพฝเทาสัมผัสเสียจึกเหรอได้มือนีต่อบ่เลยเลยยังโมโหได้แสดงมั้ยได้ไอ้บาวฝเทาคึ่งอยู่บ้างครึ่งก็ครึ่งมอนอีนี่มีแพนมากินเบี้ย ทังบ้านน <wh> ี่ยโมเคมวานี <portraits> ่ก็สดปลายไคลิปคือมีรแบนียโอ้บูรีล่าแลนเียแล้วโปรเจกต์เขาไห้กัมิดทำเอ้ยมึงได้ได้คลิปได้ฆ่าได้ฆ่าได้ของตุยเ้ยทายคิปฆ่าได้เออมีคลิปแล้วสนแบบ่สนไม่ใแบบาเท่ากินร้าเท่า กินลาบเท้าอ๋อสไลด์สไลด์น้ำจืดสไลด์น้ำจืดกูเกินลาบเท่าเป็นอยังไรบูเล่ก็หมดเเคยกินกินอยู่ก็มันแบบมันยืดๆกูเห็นตัดผักเข้าไปแบบเสียมงขอบขาคือคนทับสังกะสีอยู่ไล้เห็นเอฟเฟคเข้าไปปุ๊บทสีสังกะสีเสียมแบบยำผักเข้าไปแบบผักผัคือคนโรยยาคนไตไม่เป็นปรสิผลงานเท่านี้ จะได้ถ่ายว่า็กล่าวมากล่าวมาพีนี้พี่เดียวจะได้ถ่ายว่ามันงานเท่าเดียวกลัวยังเหยียบยังมิดต้องบอกทุกคนก่อนนะว่าถ่ายทองคนเท่าได้อยู่ด้าครับมันต้องเปลี่ยนคอนเทนต์เปลี่ยนรูปแบบการถ่ายไปแบบใหม่ตัวกหม้เหรอเอาเน้งตัวกไม้คอนเทนต์ใหม่บอกคนว่าต้องขออภัยนะบลทินเหตุโอ้แต่ปีใหม่มา น,น,นเกือบเดือนนะเนาะมู้เ <Yeah. S 1> กือบเดือนเดือนนึงเลยด้ 2, uh yeah. uh <laughs> บริลลลงคลิปแต่ปีใหม่บริลลลงคลิปเลยส่องเงี่ยพุดิตาก็ยังเพิ่มต้องการทำเมนูกินบอลหรือว่าจะไดต้ต้องการคนต้องการคนไทยเลยต้องการแบบเมนูใหม่กินเมนูใหม่อลไรกะ็ต้องการแบบได้สวยคิด ผ่าบรรยากาศคนลายกับพอสมควรในนอบาทเนาะเนาะคือตอนนึงคือแบบคนใช่ไมาบบาล่เลยอย่าไปเกิดที่คิดอเอาอคิด